ปอโรเบิร์ตเปิดใจบวชพราหมณ์ ปิดวาจา ถือศีล8บำเพ็ญเพียรภาวนา อุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโม จากกรณีที่เมื่อวันที่ 16 มีนาคม นายตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ หรือปอ และนายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต ได้เข้าพิธีบวชพราหมณ์ ณ ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโม ภัทริดา พัชรวีรพงษ์ นักแสดงชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทั้งปอและโรเบิร์ตได้เปิดใจผ่านคลิปวิดีโอความยาวประมาณ 1 นาที หลังจากบวชพราหมณ์ถือศีล8 โดยทั้งสองคนมาในชุดปฏิบัติธรรมสีกรัก โกนศีรษะและโกนคิ้ว ยืนในอาการสำรวม โดยโรเบิร์ตกล่าวว่าสำหรับพวกเราทั้งสองคน วันนี้มาถือศีลแล้วก็เพียรภาวนา แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราปิดวาจา แล้วก็ขออนุญาตพี่ๆสื่อทั้งหลายที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ ด้านปอกล่าวว่าวัตถุประสงค์ของการที่พวกเขามาบวชครั้งนี้ต้องการบำเพ็ญภาวนา เดินธุดงค์ สร้างบุญ บุญกุศลที่เราได้ทำขอให้บุญนี้ถึงกับเพื่อนเราคือแตงโมภัทริดาหรือนิดาพัชรวีรพงศ์ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเรา ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธ แต่ผมเชื่อในบุญของความดี จะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญ ขอให้บุญนี้ถึงกับโม